ไปสั่งพร้อมกับปลาอินทรีได้เลยนะคะ กระปุกใหญ่มาก อร่อยมาก กระปุกใหญ่มาก กุ้งแห้ง280กรัม กุ้งแห้งจันจะกรอบ หวานอร่อยเก็บไว้ได้นานไม่ชื้น ใช้วิธีการ นึ่งแทนการต้ม รสชาติเนื้อกุ้งก็เลยหวาน ปักหมุดให้แล้วค่ะ ตามที่ปักหมุดเลยนะพี่นะไปตามที่ปักหมุดเลยนะรบกวนนิดนึง อร่อยจริงขอบคุณค่ะ เนี่ยไปเลยค่ะกุ้งแห้งไปเลยค่ะ ไปเลยมีไม่เยอะนะ กุ้งแห้งมีไม่เยอะนะคะ เขาเอามาอย่างละ 8-9 โลเอง เพราะว่ามันตากไม่ได้มันไม่มีแดด ขอบคุณคุณแบงค์เหล็กดัดนะคะ อร่อย ขายเป็นกระปุกค่ะไม่ขายเป็นโล ขายเป็นกระปุกนะคะ
ไม่ต้องออกอุ้ยอยู่ในบ้าน
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ แป๊บนึงนะ นี่ไปเลย ไปเลยจ้า ไปตามช่องทางที่ปักหมุดเลยนะคะ อยากกินกุ้งแห้งอร่อยอร่อยกุ้งแห้งจันทบุรี ไปตามช่องทางที่ปักหมุดเลยตอนนี้เลยเร็ว ไปเลยไปเลย ตัวใหญ่มาก ดูสะอาดด้วย เจ้านี้เขาทำดีมากสะอาดมาก กว่าจะได้กุ้งแห้งมาโลนึงต้องใช้กุ้งสดประมาณ14 โล ไปซื้อเลยค่ะช่วยอุดหนุนด้วย เพราะว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์เขา ลูกชายร้านเจ้าของ ที่เขาเอากุ้งแห้งมาส่งลูกชายเขาหล่อมากเลย <laughs> ลูกชายเขาหล่อมาก I love you Perry from Cambodia ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ Thank you very much เดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวจะไปแล้ว อย่างนี้นี่เองใช่ ลูกชายเขาหล่อค่ะ ก็เลยซื้อจากร้านนี้ร้านเดียวเลย <laughs> กินเปล่าๆได้เลย เอ้าได้สิ ทุกคนมันไม่ใช่กุ้งแห้งที่คุณไปซื้อตามร้านขายของฝากนะ ที่มันเค็มปีนั่นน่ะ อันนั้นมันเป็นกุ้งแห้งที่มันคนละเกรดกับอันนี้เลยคนละเรื่องเลย อันนี้เป็นกุ้งธรรมชาติแท้ 100% นะคะ ไม่ได้เขาไม่ใส่เกลือเขาไม่ผสมอะไรเลยเขานึ่งเพื่อให้รสชาติความหวานจากกุ้งอ่ะมันออกมา นึ่งสุกแล้วใช่ไหมก็เอาไปตากแดด3แดด แล้วก็กระเทาะเปลือกออกตัดหางตัดครีบตัดหัวตัดอะไรมัน ก็จะได้ตัวกุ้งแบบนี้ ก็จะได้ตัวกุ้งแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยรสชาติแบบนี้ฉะนั้นมันจึงจะไม่มีความเค็มเลย มันจะมีแต่ความกรอบกับความหวาน ถ้าคิดว่าดิฉันโกหกนะ ลองซื้อไปทานดู ถ้าคิดว่าดิฉันโกหกนะ ลองซื้อไปทานดูค่ะ ลองดูเลย ถ้าคิดว่าโกหก แล้วจะติดใจ ลูกค้าสั่งเยอะมาก หมดไป2กระปุกใหญ่ค่ะกรอบหวานไม่เค็มเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม การันตีโดยพี่พิกุลทอง กรอบหวาน กุ้งแห้งจันคือ the best แล้วท่านสมัครยังบอกเลยว่า กุ้งแห้งจันอร่อยมาก แต่ราคาสูงเพราะว่ามันทำยาก มันต้องใช้กุ้งสดเยอะอะ ถ้าอยากกินนะคะไม่ต้องพูดมากเลยหนูปักหมุดให้แล้วพี่ก็ไปตามช่องทางที่ปักหมุดเลย ถ้าอยากกินไปเลยค่ะเดี๋ยวหมดก่อน ช้าหมดอดนะคะ กินกาแฟตอน4 โมงจะได้นอนกี่โมงเนี่ย พอแล้วนะไม่กินให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวหมดกระปุกขาดทุน ไปค่ะ ไปค่ะ ไปไปไป ทุกคนไปสั่งกุ้งแห้งเร็ว ทุกคนไปสั่งกุ้งแห้งเร็ว อร่อยมาก กุ้งแห้งจันทบุรี อร่อยมากที่ฉันกินอยู่เนี่ย ไปเร็ว รบกวนไปสั่งกุ้งแห้งหน่อย วันนี้สั่งปลาอินทรีแล้วขอบคุณค่ะ กุ้งแห้งอร่อยนะไม่สนใจเหรอ ทุกคนฝากกุ้งแห้งหน่อย รสชาติเป็นยังไง กรอบแล้วก็หวานค่ะ กุ้งแห้งจันทบุรีกรอบหวานนะคะ ไปเลย ปักหมุดให้แล้ว อร่อยไม่อร่อยดูที่เจ๊กินเลย <laughs> ไม่อยากกินก็เพราะแบบนี้แหละมันกินแล้วมันหยุดไม่ได้นะกุ้งแห้งอ่ะ มันกรอบมันอร่อยอ่ะ ไม่เข้าใจทำไมต้องกินไปไลฟ์ไปถ้ามึงเป็นแม่ค้าขายของเมื่อไหร่อ่ะมึงจะรู้ แต่ว่ามึงมันไม่เคยเป็นแม่ค้าออนไลน์มึงไม่เคยขายของแดกไงมึงก็เลยไม่รู้ว่า ทำไมแม่ค้าที่เขาขายของอ่ะมันต้องกินแบบเนี้ยเพื่อให้มันดูอร่อย มึงไม่มีทางรู้หรอกเพราะว่ามึงทำมาหาแดกแบบอื่นไง แต่ถ้ามึงเป็นแม่ค้าที่ขายอะไรแดกอ่ะมึงจะรู้ว่าทำไมเราต้อง present ด้วยการ กินอะไรให้มันดูอร่อยดูแซ่บแบบเนี้ยมึงจะรู้เวลามึงขายของแล้วมึงขายไม่ได้เพราะว่าลูกค้าบอกกินให้ดูหน่อยอะไรแบบเนี้ย ก็กูอร่อยอ่ะ ก็กูกินเพื่อให้ดูว่ามันอร่อยมึงจะได้อยากซื้อของไง เข้าใจไหมมันคือการตลาดอย่างหนึ่ง แต่เดี๋ยวกูบอกว่าก็มึงโง่ไม่เข้าใจอ่ะมึงก็โกรธกูอีก มันคือการ present สินค้า กุ้งธรรมชาตินะคะ กุ้งธรรมชาติ 100% ไม่ใช่กุ้งเลี้ยงนะคะ ไม่มีเคมีนะคะ ไม่มีสารเคมีไม่ใส่เกลือค่ะ ไม่มีสารเคมีไม่ใส่เกลือค่ะ อยากกินกุ้งแห้งแพรรี่ไปเลยค่ะ อยากกินกุ้งแห้งแพรรี่ไปตามช่องทางที่ปักหมุดเลย เดี๋ยวไปหากาแฟกินก่อน อ้ายขอบคุณ เราเป็นแม่ค้าขายของกินเราก็ต้องกินอะไรให้มันอร่อย นี่มันไม่ใช่ห้องเรียนมารยาท เราไม่ได้ อยู่งานสังคมเจอผู้คนกินของกูก็คงไม่กินจับจับแจ๊บแจ๊บแบบนี้หรอก มันอยู่ที่บริบทกาลเทศะค่ะ เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยจะต้องมาพูดกับคนโง่มันเหนื่อยที่สุดเลยนะเวลาต้องอธิบายกับคนโง่เนี่ยเป็นอะไรที่มันเหนื่อยที่สุดเลย เหนื่อยใจ แก้วอีกลูกนึงอยู่ไหนวะ นี่เมื่อกี้นั่งไลฟ์อยู่ตรงนี้ เจ็บใจ คนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองไป ให้มันวอดใครเอาแก้วฉันไปไหนวะลูกหนึ่งวะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องไปเดินนะครับทุกคนเดี๋ยวขอกินกาแฟก่อน ขอกินกาแฟก่อน ดีร้ายก็ขอได้กินให้ได้กินกาแฟก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะปวดหัว ถ้าไม่ได้กินคาเฟอีนเข้าร่างกาย มันจะปวดหัวค่ะ เจ็บใจคนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองไป ให้มันวอดวาย แต่กินกับอันนี้นะคะ กาแฟแคปซูล ที่จริงกาแฟดิฉันก็มีนะ แต่ว่าอยากกินกาแฟดำวันนี้ขออนุญาตเป็นกาแฟดำไปก่อนแล้วกัน ง่ายมากใส่นี่ชุบ นี่ มีตัวอย่างให้ดูไหมมีค่ะ ใครจะสั่งใครอยากกินกุ้งแห้งจันทบุรี ใครอยากกินกุ้งแห้งจันทบุรีตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากกุ้งแห้งสะอาดมาก สะอาดสะอ้านอันนี้เป็นไซส์กลางมี2ไซส์ค่ะแต่รสชาติอย่างเดียวกันเลย มี2ไซส์ค่ะรสชาติอย่างเดียวกัน ต่างกันแค่ขนาดเท่านั้นเองอันนี้แบบจัมโบ้แบบเกรดพรีเมียมจัมโบ้ที่ดิฉันนั่งกินเล่นเมื่อกี้ดูดิ ดูดิกินไปค่อนกระปุกแล้วขาดทุนแล้วเนี่ย ขาดทุนแล้วอ่ะเดี๋ยวช่องทางตรงนี้เลย ช่องทางถ้าจะสั่งกุ้งแห้งแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง ใครอยากสั่งกุ้งแห้งไปตามที่ปักหมุดเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ายีเชียครับ เดี๋ยวแป๊บนะ ยายปลื้มมากเนี่ยทุกคนดูไม่ได้อยากขายของนะยายปลื้มมากกุ้งแห้งของแพรรี่เคยสั่งมาให้คุณยายปลาอินทรีแดดเดียวก็อร่อยก็ดิฉันขายแต่ของเกรดดี เราขายแต่ของเกรดพรีเมียมไงเราก็เลยกล้าพูดได้ ไม่พรีเมียมเราก็ไม่ขายนะคะ ขายแต่ของพรีเมียม นี่ช่องทางนะคะ นี่สั่งกุ้งแห้ง สั่งกุ้งแห้งช่องทางนี้ มาบ้านพี่ดีกว่า แอลผู้ชายก่อน ผู้ชายบอกอยากกลับบ้านฉันก็เลยบอกมาบ้านพี่ดีกว่าค่ะ <laughs> ไปกุ้งแห้งกุ้งแห้ง ช่วยอุดหนุนกันบ้าง ขายของดีไม่ค่อยอยากจะอุดหนุนกันงง เวลาขายของดีให้ทานกันอะไรกันไม่ค่อยจะอยากกินกันงงมาก ทักไปแล้วเดี๋ยวให้ลูกน้องตอบนะคะลูกน้องน้องเขาขายอยู่เดี๋ยว ดิฉันไม่ได้ขายเองมันต้องมีแอดมินรับออเดอร์ แป๊บนึงนะคะ ขาตั้งกล้องก็หัก ปมปู